หากคุณกำลังมองหาวิธีลดไขมันที่สมบูรณ์แบบ ไม่อด ไม่หิว ไม่โทรมไม่เหนื่อย เห็นผลไว ปลอดภัยไม่โยโย่ ผมขอแนะนำ REBORN โภชนาการสมบูรณ์แบบครับ หลักการง่ายๆเลยก็คือ การตัดส่วนเกิน เพิ่มส่วนขาดนั่นเอง ซึ่งการจะทำได้จนมีหุ่นที่ดี สุขภาพที่ดีนั้น มาจาก 3 ปัจจัย นั่นก็คือ โภชนาการดี นอนดี และขับถ่ายดี เมื่อ 3 ปัจจัยดีจะทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเกิดความสมดุล จนสามารถเอาไขมันเก่าไปใช้ด้วยวิธีธรรมชาติ จนหุ่นดีสุขภาพดีได้ แต่จะทำให้ครบทั้ง 3 อย่างแบบเป๊ะๆทุกวันติดกันเป็นปีๆก็ยากใช่ไหมครับ เอาแค่โภชนาการที่เราทานก็ไม่สมดุลแล้วครับ สิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะทานเกิน ก็คือแป้งกับไขมัน และสิ่งที่คนส่วนมากขาด กินไม่ถึง ทานไม่ครบ ก็คงไม่พ้น โปรตีน วิตามิน แร่ธาตุนั่นเอง REBORN จึงเป็นคำตอบที่จะทำให้เส้นทางสู่หุ่นดีสุขภาพดีง่ายขึ้น ลองมาดูผลิตภัณฑ์ของ REBORN ไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าช่วยเรื่องอะไรบ้าง นิวติโปโปรตีนพร้อมดื่ม รสชาติดี ช่วยเพิ่มโปรตีนให้ร่างกาย เพื่อให้โปรตีนเพียงพอในแต่ละวัน เราอาจต้องทานอกไก่วันละครึ่งกิโลถึง 1 กิโล หรือไข่ประมาณ 25 ฟอง ไม่ไหวใช่ไหมครับ และต่อให้ไหวทานได้จริง อาหารปริมาณมากขนาดนี้ ก็มาพร้อมกับไขมันและคอเลสเตอรอลที่มากจนเกินไปนิวติโปรเป็นโปรตีนที่มีไขมัน 0% ทำให้ร่างกายได้รับโปรตีนเพียงพอ โดยไม่สะสมไขมันเพิ่ม และยังทำให้ร่างกายได้รับเวลมูนเบต้ากลูแคนระดับโลกที่ทุ่มงบวิจัยกว่า 3,500 ล้านบาท ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเราป่วยยากอีกด้วย หากคุณเป็นแฟนช็อกโกแลต Whey Protein Isolate Dark Chocolate คือตัวเลือกที่ดีที่สุดของคุณ นอกจากจะเป็นรสดาร์กช็อกโกแลตเข้มข้นอร่อยทานง่ายแล้ว ยังให้โปรตีนมากกว่า 28 กรัมต่อซอง และยังมีที่มาจากแกรนเบียร์ซึ่งเป็นบริษัท top 3 ของโลก ไม่มีสารเคมีตกค้าง ไม่ใช่โปรตีน low fat แต่เป็น whey no fat คือมีไขมัน 0% มี 5L L-leucine L-isoleucine L-valine L-carnitine L-arginine ช่วยสร้างกล้ามเนื้อให้ไวขึ้น และเผาไขมันได้มากขึ้นสำคัญ ทานแล้วท้องไม่เสีย เพราะสกัดแลคโตสออกไป 100%อีกด้วย หากคุณไม่ทานรสช็อกโกแลต เราขอเสนอ Whey Protein Isolate รสสตรอเบอรี่นอกจากสร้างกล้ามเนื้อแล้ว ยังมีคอลลาเจนเปปไทด์ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ให้สาวๆที่กำลัง fit and firm หุ่นดีแล้วก็ผิวดีไปพร้อมกัน และที่คนส่วนมากมักจะขาด แต่ร่างกายไม่ควรขาดคือนิวเทรียมด้วยวิตามิน 14 ชนิด แร่ธาตุ 11 ชนิด ผัก 5 สี 10 ชนิด เติมเต็มวิตามินแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน และด้วยนวัตกรรมคีเลตของบริษัทอัลเบียนนิวเทรียมจึงเป็นสารอาหารที่ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ในทันที และสามารถดูดซึมได้มากถึง 90% 34%มาถึงพระเอกของเราออไรซ่า แกมมาออไรซานอลสารอาหารที่ได้รับการยอมรับระดับโลก จากข้าวสายพันธุ์ออไรซ่าซาติวาช่วยขจัดไขมันที่เรามองไม่เห็น ซึ่งมักจะฝังตัวอยู่ตามหลอดเลือด และยังมีโคเอนไซม์ Q10 ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระเพิ่มพลังงานให้เซลล์อีกด้วย และหายห่วงได้เลย เพราะออไรซ่าได้รับการตรวจสอบสารสำคัญจากบริษัท SGS ทุกล็อตว่าปลอดภัย และมีสารสำคัญเต็มเปี่ยมทุกเม็ด เมื่อร่างกายเพิ่มโภชนาการส่วนที่ขาดไปแล้ว อย่าลืมตัดส่วนเกินด้วยการคุมการกิน และก่อนกินทุกมื้อ ให้เรามีโฟลซ่าช่วยตัดส่วนเกินทำงาน 4 อย่างในหนึ่งเดียว ช่วยดักจับไขมัน 34% บล็อกแป้งบล็อกน้ำตาล 66%ช่วยลดอาการหิว และช่วยให้ร่างกายเผาไขมันได้ดีขึ้น เพียงทานก่อนอาหาร 30 นาทีเท่านั้น ก็สามารถป้องกันร่างกายจากไขมันอันตรายได้แล้ว ต่อให้ตัดส่วนเกินเพิ่มส่วนขาด แต่ลำไส้ดูดซึมไม่ได้ ถ่ายไม่คล่อง ก็ยากที่จะมีรูปร่างที่ดีได้โฟลเป็นดีท็อกที่อุดมไปด้วยใยอาหาร แร่ธาตุต่างๆ ช่วยปรับสมดุลลำไส้และระบบขับถ่ายทำให้คุณรู้สึกอิ่มง่าย ถ่ายคล่อง ลดสิว ลดกลิ่นตัว รับประกันด้วยสิทธิบัตรจากหลากหลายประเทศ สุดท้ายนอนดี ไอเดีย เป็นตัวเสริมการหลั่งโกรทฮอร์โมน ซึ่งมีผลต่อการทำงานดีของทุกระบบในร่างกาย แค่เพียง 2 เม็ดก่อนนอน จะช่วยให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะหลับลึก พักผ่อนจริง ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้ง่ายขึ้น ป้องกันการสูญเสียและช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น ที่สำคัญ ลดความเครียด และช่วยเพิ่มความจำได้อีกด้วย เมื่อครบทุกปัจจัย โภชนาการดี นอนดี ขับถ่ายดี ฮอร์โมนในร่างกายเกิดความสมดุล ร่างกายก็จะสามารถเอาไขมันเก่าไปใช้ด้วยวิธีธรรมชาติ ไขมันจึงลดในขณะที่กล้ามเนื้อและสิ่งดีๆในร่างกายยังอยู่ จนหุ่นดีสุขภาพดีได้ เมื่อเราทำครบทุกแบบแล้ว ก็เตรียมต้อนรับหุ่นใหม่ สุขภาพดีด้วย REBORN ได้เลยครับ